ปัญหาคือ
คือปวดหลังลงถึงขา
ปวด
ปวดหลัง ล้าวลงเข่าเลยเหรอ
ล้าวลงเข่าลงขาเลย
หลังด้วยหลังลงขาครับ
ทั้ง ลงขาลงเข่าเลย
ครับ
หมดเนื้อหมดตัวไม่เหลืออะไรเลย
ค่ะ
ครับ
เป็นมากี่ปีแล้ว
ตั้งแต่ลูกห้าขวบ ตอนนี้ลูกสิบเก้าขวบ
ตอนนี้
ห้าขวบ
สิบสี่ปีครับ
ค่ะตั้ง สิบสี่
สิบสี่ปีแล้วครับ
เดี๋ยวก่อนเป็นมาสิบสี่ปี
ครับ
เป็นปวดหลังนี่เป็นมาหมดเนื้อหมดตัวสิบสี่ปี แต่เป็นปวดหลังนี่เจ็ดปี
ยี่สิบปีหลังจากเอาเด็กออกใช่ไหม
ค่ะหลังจากเอาเด็กออกก็ปวด
อ้าวท่านเทวดาเขา เขาได้มีจำนวนที่แน่นอนก็คือ คลอดกรรมก่อนกำหนดหนึ่งคนทำแท้งสองทั้งหมดมีแค่นี้ใช่เปล่า
ค่ะ
แน่ใจเปล่า
อันฟอฟอสองเป็นแฝด
เป็นแฝดนะครับ
ตกลงเนี่ยคลอดก่อนกำหนดสองเหรอ
เป็นแฝด ใช่ไหม
ค่ะ
อ่าข้อกำหนดเป็นแฝดนะครับ
อ่ะ ก็เป็นสี่คน มีกุมารอะไรหรือเปล่า
ไม่มี
ไม่มีครับ
ไม่มีกุมารไม่มีขันมีอะไรเปล่า
มีขันมีสัตว์ไหมครับ
ไม่มี ไม่มีสัตว์
ไม่มีครับ
อ่าท่านเทวดาสี่คนหรือเปล่า
อย่างนี้เลยเขียนห้านะครับ
ค่ะแต่
สี่วิญญาณหรือเปล่า
ก็ไม่แน่ใจอยู่ว่าห้า
และอีกหนึ่งดวงวิญญาณไม่แน่ใจค่ะว่าหลุดหรือเปล่า
ค่ะ
ถ้าอย่างนี้ท่านเอ๋ยข้าเห็นห้าเลยนั่นแหละหนอถามก่อนนั่นแหละพอเด็กหลุดหนอกี่คนกันแล
ครับ เฉพาะที่หลุดนะครับกี่คน
หลุดหลุดแน่ๆกี่ครั้ง
หนึ่งค่ะ
หนึ่งครั้งแต่ในนั้นน่ะไม่มั่นใจว่าจะเป็นแฝดหรือเปล่าใช่ไหม
ค่ะ
อ่า หลุดหนึ่งครั้งแต่อาจจะมีสองสองดวงวิญญาณอันนี้คือครั้งที่หนึ่งทำแท้งแน่ๆเลยสองคน
ค่ะ ค่ะ
สองคนครับ
ก็เป็นสี่แล้ว
เด็กหลุดเป็นแฝดใช่ไหมท่าน
ใช่
ค่ะ
ชายหรือหญิงกันเล่าหนอ
รู้ไหมคะ
ไม่ไม่รู้ค่ะ
รู้ไหมครับ
เห็นเป็นหญิงกันแหละพอเด็กแท้งหนอสองคนใช่ไหมเล่า
เด็กแท้งอีกสอง
ชายหรือหญิงกันเล่าแล
ค่ะ แต่
รู้
ล่าสุดนี่เป็นผู้หญิงค่ะ
แท้งเป็นผู้หญิงอีกเหรอ
แท้งเป็นผู้หญิงครับครับ
ค่ะ
แท้งหญิงอ่า
ครับ
รวมกันเลยนะท่านเอ๋ยสรุปเลยนั่นแหละนะเห็นหญิงสามนั่นแหละค่ะชายสองนั่นแหละเอ๋ย
หญิงสามชายสองค่ะ
เป็นห้าคน
ครับห้าคนครับ
อ่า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  พร้อมจ่ายหรือเปล่าทำไปแล้วกี่วัน
ทำมาสิบสามวันแต่กลับไปธุระสองวันค่ะเหลือสิบเอ็ดวัน
เหลือสิบเอ็ดวัน
ค่ะ
ครับผมเหลือสิบเอ็ดวันครับ
แล้วตั้งใจทำหรือเปล่าสิบเอ็ดวันที่ผ่านมาเนี่ย
ตั้งใจ
อ้าวท่านเทวดา มาแล้วสิบสามวันแต่กลับไปทำธุระสองวันเหลือสิบเอ็ดวัน สิบเอ็ดวันนี้ อุทิศผลบุญให้ใครบ้าง
ให้เจ้ากรรมนายเวร
อ่าไม่ได้บอกระดุไม่ได้
ไม่ได้บอกอะไรเลย
ไม่ได้บอกไม่รู้ จะทำยังไงดีสิบเอ็ดวันนี้แต่ว่าตั้งใจมาที่นี่เพื่อที่จะแก้ปัญหาให้แก้กับบรรดาดวงวิญญาณที่ทำให้เจ็บให้ป่วย ให้มีความยากจนแต่ไม่รู้รายละเอียด จะ ถือมา เป็นการทำบุญไปล่วงหน้าได้หรือเปล่าอ่ะ
ได้ก็ได้แหละท่านเอ๋ย คงแบ่งเลยกันแหละนะ คงไม่ได้เต็มส่วนอัตรา คงแบ่งเหลือห้านั่นแหละ
อ้าวหารแล้วเหลือห้าวันอ้าว ทีนี้จะจ่าย หญิงสามชายสองห้าคน จ่ายครบเปล่าจะจ่ายเปล่า จ่ายทั้งหมดกี่วัน
ห้าคนใช่ไหมท่าน
ใช่แล้ว
สี่คนสองเดือนนั่นแหละนะ อีกหนึ่งคนสิบห้าวันแหละค่ะ สองเดือนครึ่งหนาแหละท่านแล
เจ็ดสิบห้าวันลบห้าวันเหลือเจ็ดสิบวัน
จ้าหลวงตาเจ็ดสิบก็เจ็ดสิบไม่เป็นไร
อ่า เออ
เอาไปรอเอาข้างหน้าก็ได้นะหลวงตานะ
เออเขาก็มาล่วงหน้าแล้วแสดงว่ามีน้ำใจเว้ย
หนูจะเอาลูกโป่ง
เอาลูกโป่งค่ะ
เฮ้ย เอาชื่อ
ลูกโป่งเลยเหรอ
จ้า
เอาเอาชื่อก่อนหลวงพ่อ
อ๋อชื่อก่อนดีกว่าจะได้พูดกันเรื่องกินข้าวกินปลาให้เรียบร้อย
เอาชื่อก่อน
กินข้าวกินปลากินปลาเผาค่ะ
อ่ากินชื่ออะไรก่อนชื่อ
เอาชื่อครับ
ชื่ออะไรคะหลวงตาพวกหนูเป็นผู้หญิงหนูเป็นแฝดนะหลวงตาแต่ถ้าให้หลวงตาเรียกง่ายๆก็แฝดหนึ่งแฝดสองก็ได้
อ่าแฝดหนึ่งแฝดสองและไอ
และอีกผู้หญิงคนหนึ่งก็ชื่อกินนารีก็ได้จ้า
ชื่อ
ผู้หญิงเด็กผู้หญิงอีกคนหนึ่งชื่อว่ากินนารีค่ะ
กินนารีอ่า
จ้า
ค่ะ
แล้วผู้ชายอีกสองคนใช่ไหมคะหลวงตาชื่อกำพลกับอัมพลนะจ้า
กำพลกับอัมพล
กอไก่กับออ่างอัมพลกับกำพลอ่าตามนี้
แล้วบทสรุปก็ไก่กับอ้ออ่างมารวมกัน เป็นกำพลกับอัมพลนะหลวงตานะ
อ่า กำพลกับอัมพลไงใช่ป่ะอ่าอ่าถูกต้อง
ถูกต้อง
กินอะไรว่าไป
กินลูกโป่ง
ฮะ
กินลูกโป่ง
เดี๋ยวของ ของเล่นเดี๋ยวค่อยเล่นเดี๋ยวค่อยเล่น
อ่ะเอาของเล่นเหรอ
ค่ะ
อ่าอ่าอ่าเอาอยากได้อะไรบอกมาเร็วๆห้าคน
เอาลูกโป่งเอาตุ๊กตาจ้ะ
อ่าอ่าจัดให้เขาไป
เอาสีรุ้งรุ้งอ่ะระบายระบายนะหลวงตา อยากได้อะจ้ะหลวงตา
สี
ครบไปยัง
สีสีระบาย
ลูกโป่งสองลูกแฝดหนึ่งแฝดสองใช่ไหม
จ้ะ
แล้วกินนารีเอาอะไร
เอาด้วยกันตุ๊กตาไงหลวงตา
หาตุ๊กตาเป็น
แล้วก็เอารถอีกสองคันนะผู้ชาย
อ่ารถหนึ่งคันคนละคัน
รถสองคัน
รถสองคันครับ
รถสองคันอ่า
ไม่ไม่คันเดียวค่ะ
คันเดียว
จ้ะ
อ่าอ่าอ่า
ก็ขี่ด้วยกันไงก็ต้องขับไปขับมาเดี๋ยวไปชนคนอื่นนะ
อ่ามันซ้อนกันไป
จ้ะนั่งด้วยกัน
ตามนี้อ่าอ่าอ่า
หลวงตาคน
นั่งรถไม่ใช่จักรยานที่มานั่งซ้อนนะ คือนั่งรถน่ะรถอ่ะ
เป็นรถยนต์เหรออ๋อ
นั่งรถยนต์ค่ะ
อ่า
อ๋ออ๋อ
รถยนต์เขาไม่เรียกซ้อนนะเขาเรียกจักรยานเรียกว่าซ้อน
อ๋ออ๋ออ๋อโอเคโอเคนึกว่าเป็นไอ้จักร
เดี๋ยวซื้อมาผิดจักรยานไม่เอาหรือว่าจะเอาจักรยานให้เหรอคะหลวงตา
ไม่ไม่นึกว่าไอ้พวกที่เขามีรถพ่วงอ่ะตามนี้อ่ะ
รถพ่วงเหรอรถพ่วงไปยังไงอ่ะ
เออมอเตอร์ไซค์พ่วง
ไม่เอาอายเขาอ่ะมันช้า
ไม่ต้องซ้อนก็ได้
มันแดดด้วยหลวงตา
อ่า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 ตามนี้อ่ารถตาม คันนี้ กินอะไร
กินค่ะกินทุกอย่างเลยจ้ะ
อ่าว่าไป
มีปลาเผาด้วย มีสเต็กด้วย มีสปาเกตตี้มีพิซซ่ามีไก่
อ่าบอก
เค เอฟ ซี มีสตรอเบอรี่
อ้าว
มีแตงโม
น้ำหนม
มีน้ำโกโก้ มีน้ำเขียว มีชาฝรั่ง มีแอปเปิ้ล
นี่อาหารเหรอหรืออะไร
น้ำแล้วครับ
น้ำค่ะ
นะน้ำเข้าไปในเซเว่นอยากซื้ออะไรก็ให้มันซื้อมาเลยตามนี้เพราะมันเป็นที่อื่นไม่มีหรอกมันก็ไปในเซเว่นนั่นแหละอยากกินอะไรก็ไปซื้อกันแต่
แต่แตงโมไม่มีในเซเว่นนะ
ไม่รู้ไม่อะไรปั่นๆก็ซื้อมาแล้วกัน ตามนี้
หนูไม่กินปั่น หนูกินแตงโมเป็นชิ้นอ่ะ
แตงโมชิ้นเหรอเดี๋ยวก็ไปซื้อแตงโมมาลูกนึงให้มันผ่ามันไม่กินไปตามนี้
เพราะมันหน้าร้อนต้องกินแตงโม
อ่าดีละอ่าอ่าทีนี้
แต่หนูไม่กินมะนาวนะ
เสื้อผ้า ได้ยัง
ยังครับ
ยังค่ะ
เสื้อผ้าเลย
เสื้อผ้าก็ชุดแต่ผู้หญิงสามคนน่ะหลวงตา
อ่าเด็กผู้หญิงสามคน
เป็นกระโปรงหรือเป็นกางเกงก็ได้ค่ะ
อ่าอ่าอ่า แล้วผู้ชาย
ผู้ชายก็ชุดแต่ผู้ชาย
อ่าไปซื้อไอ้ก็เรียกอะไรว่าไอ้ ตลาดนัดอะไรก็ได้ เด็กผู้หญิงสามผู้ชายสอง อ่าปล่อยสัตว์
ปล่อยชายค่ะ
อืมเอา
ปล่อยหาของชัดสามโลกบสามตัว แล้วก็ปลาไหลสักสิบตัวก็พอแล้วค่ะ
อ่าอ่าอ่าโอเค เรียบร้อย
สังฆทานครับ
สังฆทานสองชุดพอละไป
สองชุดเหรอ เรามีตั้งห้าคนนะหรอนะ
ก็ไปแบ่งสองครึ่งไง สองคนครึ่งหนึ่งชุด
มันไม่ลงตัวนะคะ
บวชเลยไหม บวชเลยนะครับ
อ่าอ่าอ่าซื้อให้เขาสามชุดแล้วกันตามนี้
สังฆทานสามชุดค่ะ
สาม
อ่าจบไปได้
จบแล้วเหรอคะ
จบแล้วแล้วนี่เขาหมดเนื้อหมดตัวไม่เกี่ยวข้องอะไรเปล่าวะ
เกี่ยวค่ะ
ยังไงวิธีการ
วิธีการเหรอคะทำยังไงก็ได้ให้เขาไม่มีความสุขอะจ๊ะ
ไม่มีความสุขเรื่องเงินเธอหายไปเพราะอะไร
แบบว่าทำแท็กซี่ก็หมดปล่อยเงินกู้ก็หมด
ทำแท็กซี่ก็หมดปล่อยเงินกู้ก็หมดครับ
เพราะอะไรถึงหมดรู้ไหมคะ
เพราะอะไร
ค่ะ
ก็เขากินอยู่คนเดียวไม่แบ่งพวกหนูไง
เออ อ่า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 พวกเด็กทำให้เธอจนมันหน้าที่ของเขาทำให้พวกเธอจนอยู่แล้ว
ค่ะแล้วก็ลูกลูกชายก็บอกมีความดื้อ
ลูกชายดื้อครับ
เกี่ยวด้วยแน่นอน
อืมไม่โกหกหรอกค่ะ
ไม่ ไม่เหลือ
ไม่เหลือ
เขา แล้วไม่ใช่ดื้ออย่างเดียวยังหาปัญหาที่ต้องจ่ายเงินมาให้เราอีกใช่ไหม
จ้ะ จ้ะ
นั่นแหละพวกนี้เป็นวงการอยู่ ทำทุกอย่างให้เธอปวดหัวลูกเธอไม่ได้เรื่อง
จ้ะ
ใช่ป่ะ
จ้ะ
กลุ้มใจอย่างเดียว
มีรถสี่ห้าคันก็ขับไปชนไปจอดให้ตำรวจแล้วแม่ก็ไป
เขาไม่สนใจหรอกเขามีหน้าที่ทำให้เธอต้องจ่ายเงินเสียเงินทรมานใจนอนไม่หลับ
จ้ะ
หมดตัว
ขอบคุณหลวงตาที่เข้าใจค่ะ
<laughs> ไอ้พวกนี้มันแสบอยู่แล้วเขาเป็นคนทุกข์ทรมานเขาก็ไม่อยากให้เธอมีความสุข ก็หายกันแล้วตอนนี้จบได้แล้ว
จ้ะพวกหนูก็รอไปเกิดค่ะ
อ่าเขาไปเกิดแล้วทุกอย่างก็จะดีขึ้นไม่มีคนทำแล้วตามนี้บ๊ายบาย
จ้าหลวงตา
โชคดีไป
จ้าหลวงตา
คุณ
แฝดหนึ่งแฝดสองไปได้
โบนัสแจกไหมคะ
ชากร
เอาเลย
มีโบนัสแจกไหมคะ
ไม่มีแค่นี้แหละตอนนี้ยังไม่ได้ถึงเทศกาลเดี๋ยวเขารีบตั้งใจบวชนี่เขาก็เจ็บเจ็บป่วยป่วยอยู่แล้วเนี่ยอย่าไปทำให้เขาเจ็บเขาจะได้ตั้งใจปฏิบัติธรรม
จ้า
บ๊ายบาย
แต่ถ้าไม่ตั้งใจทำได้ไหมจ๊ะ
เขาไม่ตั้งใจก็ตัวใครตัวมัน
ตัวใครตัวมัน
อ่าไม่ตั้งใจนี่ก็มาหลอกกันน่ะ
อืม
เข้าใจยัง
หนูถามหลวงตาว่าช่วงที่เขาปฏิบัติอยู่แล้วไม่ตั้งใจหนูสามารถสะกิดเขาหรือหยิกเขาได้ไหมอ่ะ
ก็พยายามเชียร์เขาหน่อยหนึ่งเราจะได้ไปเกิดไม่ใช่ไปทำเขาให้มันยิ่งหนักไปอีก
อ๋อ
เข้าใจเปล่า
เชียร์ยังไงคะตบมือเชียร์เหรอคะ
คือ ก็สะกิด